สิ่งดีๆมาฝากยามเช้านะคะสำหรับคนที่ ต้องการลดน้ำหนักเนี่ยแต่ว่าบางบางรายยังไม่ทราบว่าควรจะลดน้ำหนักด้วยแบบไหนดีทานอาหารเสริมอะไรดีหรือว่าคุมอาหารแบบไหนดีนะคะก็คือ <coughs> มื้อเช้าเนี่ยวันนี้เราทานนะคะมื้อเช้าไม่ควรจะอดอาหารนะคะเพราะว่ามื้อเช้าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเพราะว่าเขาวิจัยมาแล้วว่าลดอัตราเสี่ยงต่อการเป็นอัลไซเมอร์ชะลอความแก่แล้วก็ไม่กรดสารทำให้หิวจัดมื้อเช้าอาจจะทานเป็นโจ๊กนะคะหรือว่าขนมปังโฮมวีตปาท่องโก๋น้ำเต้าหู้ได้นะคะก็คือมื้อเช้าทานเบาๆไปก่อนยังไม่ต้องทานอาหารเสริมส่วนมื้อเที่ยงเนี่ยก็ ทานอาจจะทานเป็นแบบแบบเป็นตามนี้ก็ได้ค่ะมะเขือเผาเป็นปลาเป็นน้ำพริกนะคะ นี่ นะคะก็คือเราก็ทานข้าว นะคะเพราะว่าพวกเนี้ย มันดีต่อสุขภาพเพราะว่าเราต้องหลีกเลี่ยงพวกน้ำมันหน่อยเพราะว่าอาหารเสริมลดน้ำหนักเนี่ยมันช่วยมันช่วยในการลดน้ำหนักลดกระชับสัดส่วนแต่ว่าไม่ได้ช่วยเกี่ยวกับการแก้เบาหวานโรคไตโรคไขข้อไอคอเลสเตอรอลในเส้นเลือดไขมันอุดตันนี่มันแก้ไม่ได้นะคะอาการปวดเข่าก็แก้ไม่ได้แต่เพียงแค่ช่วยลดน้ำหนักสุขภาพดีหาซื้อไม่ได้อยากได้ต้องทำเองนะคะแล้วก็ส่วนมื้อเย็นเนี่ยเจอลูกค้าบ่อยมากลูกค้าส่วนมากเนี่ยบางทีไม่ทานข้าวเย็นเลยเป็นความคิดที่ผิดเพราะว่าเมื่ออดข้าวเย็นเนี่ยร่างกายจะเกิดการหยุดจดจำการเผาผลาญทำให้การเผาผลาญมันตายค่ะทำให้ลดน้ำหนักได้ยาก ถ้านึกไม่ออกก็อาจจะทานเป็นสตรอเบอรี่ กล้วยนะคะเป็นมะขามก็ได้แล้วก็โยเกิร์ตโยเกิร์ตก็คือสามารถกินได้ทั้งวันเลยเพราะว่ามีจุลินทรีย์ช่วยย่อยข้อดีของเขาเนี่ยช่วยลดคราบหินปูนไม่ทำให้ปากเหม็นแล้วก็ช่วยเกี่ยวกับระบบลำไส้ขับถ่ายได้ดีนะคะแล้วก็ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการ save ค่าใช้จ่ายนะคะแล้วก็หรือบางรายมีกำลังทรัพย์ในการสั่งซื้อแต่ก็อยากให้มองในมองในการควบคุมอาหารมากกว่าเพราะว่าอย่างแรกเลยสุขภาพดีมาเป็นลำดับหนึ่งแล้วก็น้ำน้ำหนักตัวก็จะลดด้วยเนี่ยเป็นเป็นประเด็นที่สองในการลดน้ำหนักก็คือสุขภาพดีด้วยน้ำหนักดีด้วยนะคะเพราะบางคนขวนขวายเหลือเกินในการหาอาหารเสริมอย่างเดียวแต่ว่ายังไม่ไม่คิดจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการทานทำเดิมทานเดิมๆขนมเค้กเอแคร์ขนมหม้อแกงปลาหมึกหมูสามชั้นขาหมูทอดขนมเค้กชากาแฟใส่วิปครีมมากๆคือคือไม่คิดว่าจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการทานนะคะก็อยากให้ลองปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการทานเพราะว่า สุขภาพดีด้วยแล้วก็ผอมด้วยนะคะส่วนในรายที่ ในเคสที่ลดยากดื้อยาทานเก่งโยโย่มีเอฟเฟกต์ไขมันพอกมากๆก็ แนะนำให้ทานอาหารเสริมดีๆคู่กับอาหารดีๆแล้วกันนะคะสามารถปรึกษาได้ที่ Line benzzey สองสาม นะคะหรือว่าเบอร์ ศูนย์ แปด สี่ หก หก เก้า เจ็ด แปด เก้า หก หรือเข้าที่ Facebook benzzey i Slender นะคะ ก็สอบถามรวดเร็วได้ที่ Line B E N Z Z E Y สองสาม ค่ะก็ยังไงก็ดูแลสุขภาพร่างกายแล้วก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการทานแล้วก็เลือกอาหารเสริมที่ดีต่อสุขภาพตัวเองแล้วกันนะคะขอบพระคุณมากค่ะ